สวัสดีครับผมน้าอ๊อฟตกปลาครับมื้อนี้มาออกหมายครับ อ่าอยู่บ้านนาย่อครับ มาเช็คหมายที่เคยมา จากอ่าตอนมาน้ำไม่ไหลครับ ตอนมาตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มแห้งครับ เดี๋ยวให้เบิ่งสภาพหมายครับ ตัวนี้จะเป็นคลองยาวครับ คลองยาวๆครับ แต่ว่าน้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ เดี๋ยวจะลอง ซีดเบิ่งครับ ว่าสิมีตัวมีแต้มบ่ครับน้ำค่อนข้างที่แห้งครับ มันจะเป็น เป็นอ่างเป็นอ่างแล้วครับ นี่ครับ สภาพไม้ครับ น้ำก็เริ่มขุ่นแล้วครับ มาลองเบิ่งครับ กับผลงานเหยื่อหมานครับมื้อนี้ครับ ว่าสิมีตัวมีแต้มให้นานาได้ชมบ่ครับไปลุยกันเลยครับ โดนครับ อุ้ยหลุด โอ้ หลุดเฉย กินเลย โดนครับ โดน ปลาคอใส่สวยครับ กัดเหยื่อมันสีดำครับ ตัวแรกรุดไปครับ ได้ตัวนี้มาแทนครับ เก็บแต้มครับแต้มแรกครับ โดนครับโดน โดนโดนโดน โดนครับ สองแต้มครับ สองแต้มที่สวยครับ ครับใส่เดียวกันครับ กัดเหยื่อมันสีดำให้เราครับ แต้มสองติดครับ โอ้เก็บแต้มครับผม